กลางน้ำมี
เอาพี่วินลงมาน้องขึ้นแล้วน้องจะตกอีก พี่น้ำรินปิดที่ทำกับข้าวหน่อยเร็วมันจะหมดแบต มันจะหมดถ่าน
มันจะหมดเบ็ด
น้ำปั่นทำอะไร
ไม่ใช่มันจะหมดเบ็ดนะ มันจะหมดเบ็ดบ่อย โอ้
พี่น้ำรินจะไปไหนมาเล่นกับน้องเร็ว ปวดฉี่ บอกแล้วว่าปวดฉี่ไปเร็ว เดินเร็วๆเดินเร็วๆลูกเดินเร็วๆ
น่าจะไปกด พี่โดนเห็นไหม
น้ำปั่นอย่าไปใกล้ตู้เย็น อย่าบอกมาลูก